สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ FC ทุกท่านครับผม HappyBangpu นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ ภูแห่งหนึ่งนะครับที่สายมูไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับภูแห่งนี้จะมีพญานาคองค์ดำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ซึ่งพญานาคองค์ดำแห่งนี้นะครับใครเข้ามาก็บอกว่ามาไหว้แล้วเฮงไหว้แล้วปังไหว้แล้วรวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ภูแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าภูยอดรวยนะครับ เป็นสถานที่สายมูแห่ง จำว่าใหม่ก็ไม่ได้ใหม่มากแต่ว่าเก่า ก็ยังไม่ถึงเก่ากึกนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทริปนี้ผมได้มาที่จังหวัดอุบลแล้วก็ คลิปนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ที่จะพาพี่ๆเพื่อนทุกท่านครับไปไหว้ พญานาคองค์ดำซึ่งใหญ่นะครับใครมาไหว้ก็จะเฮงก็จะปังนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปครับแต่ก่อนที่เราจะไปที่ภูด้านบนนะครับ เราจะผ่านจุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ ดูแลภูแห่งนี้นะครับเดี๋ยวไปนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเจ้าที่นะครับ ชื่อว่าพ่อใหญ่พาน นะฮะพ่อใหญ่พานปู่เต่านะครับ ก่อนที่เราขึ้นเขาภูยอดรวยต้องมาไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับที่ผมไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้จุดธูปนะครับกราบขอพรพ่อใหญ่พานปู่เต่านะครับ เพื่อ ซึ่งเป็นเจ้าที่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เปิดทางให้เราเดินทางไปที่ภูยอดรวยได้สวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปครับ บอกเลยว่า ทางนั้นอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นรถแบบ SUV น่าจะสะดวกกว่าครับใครเอารถเก๋งมาก็ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะครับโอเคนี่ครับทางเป็นแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวไปเราไปเจอกันข้างบนครับ ครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับนี่ผมขับมาสัก30 นาทียังไม่ถึงนะนี่ภูยอดรวยนะครับ คือไม่แนะนำครับถ้าเป็นรถใหญ่นี่ก็อาจจะไปได้เร็วกว่านี้ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยจะไปได้นะฮะแต่อาจจะช้าหน่อยครับทางประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยผมสังเกตมันมีต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับเนี่ยฮะ สีม่วงๆอย่างนี้ครับนี่คือเป็นเหมือนเป็นต้นดอกไม้ป่าเนี่ยแต่ผมไม่รู้ต้นอะไรนะสวยมาก นะผมว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่สวยนะครับเป็นต้นไม้ที่ ดูแล้วแบบว่าตอนแรกนึกว่าเขาปลูกแต่เขาไม่ได้ปลูกนะนี่มันเกิดเองเห็นไหมเนี่ยตามสองข้างทางแต่เขาไม่ได้ตัดออกแค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ ค่าบริการจอดรถเหรอครับ
ครับผม
โอเคเท่าไหร่ครับ20 บาทครับโอเคตอนนี้เราต้องมี มาจอดรถแล้วก็มีเก็บค่าบริการนะครับถือว่าเป็นดูแลสถานที่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับแล้วไปตรงไหนต่อพี่จอดรถแถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็เดิน
แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนโอเคครับ ครับตอนนี้ผมขึ้นมาตรงด้านบนนะครับตรงที่ลานจอดรถที่ภูยอดรวยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้ฮะเราจอดรถเป็นลานจอดรถแถวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ครับอันนี้ทางขึ้นนะครับวันนี้ที่ผมมานี่เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่31สิงหาคมนะครับวันนี้คนเยอะครับ พอเดินขึ้นมาเนี่ยมาเจอ รูปหลวงพ่อนี่น่าจะเป็นคนที่พัฒนาวัดนะครับ พระอาจารย์อุทัย อันนี้เขาน่าจะมีวันนี้อาจจะมีพิธีบวงสรวงอะไรบางอย่างนะครับ ครับ โอ้เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะไปข้างในครับ มานะครับใกล้ถึงแล้วครับ ภูยอดรวยแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ
<laughs>
ตรงนี้อาจจะมีพิธีบวงสรวงอะไรบางอย่างนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปตรงข้างในครับโอ้ วันนี้ตื่นเต้นครับก็ในสุดเราก็จะมาเจอพญานาคราชองค์ดำนะครับมีไม่กี่ที่ในเมืองไทยนะครับที่เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวไปกันครับ นะครับ เดินไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ นี่แหละครับ องค์พญานาคครับราชองค์ดำ โอ้ ขอ ให้ลูกเฮงลูกปังมาเลยเถิด ครับ โอ้ เดี๋ยวผมค่อยๆเพ้นให้ดูครับนี่แหละครับพญานาคราชองค์ดำครับอยู่ที่อำเภอ อยู่ที่ภูยอดรวยนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้โหอันนี้มี ตรงนี้แปลกอย่างหนึ่งครับผมเห็นมี แมงปอเยอะมากเลยครับ นะครับขอโชคขอลาภขอพรขอความสำเร็จตรงมีแก่ ข้าพเจ้านะครับ HappyBangpu แล้วก็ FC ทุกท่านที่ติดตามแล้วคนที่ดูคลิปนี้ด้วยเถิดคิดสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับ นะครับ แล้วก็บริเวณของ องค์พญานาคองค์ดำก็จะมีตัวนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำนะครับอาจจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเผื่อใครอยาก มีจุดธูปเทียนบูชานะครับก็จะมีบริเวณนี้ให้นะครับ เดี๋ยวผมเดินมาใกล้ๆตรงนี้ดูฮะ ตรงนี้มีน้ำ อันนี้จะเป็นด้านหลังองค์พญานาคองค์ดำนะครับ ก็คือพญานาคองค์ดำนี้นะฮะก็คือทำสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นจากนิมิตของพระอาจารย์อุทัยรูปที่เมื่อกี้ที่ผมพาไปถ่ายให้ดู ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับแล้วก็ นิมิตว่าตรงนี้น่าสร้างเป็นมีพ่อปู่พญานาคองค์ดำนะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์คนมาเยอะมากนะครับวันเสาร์ที่31สิงหาคมแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าจะมีงานบวงสรวงด้วยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมจะมีนางรำ มีการบวงสรวงพญานาคองค์ดำวันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีของผมแล้วก็FC ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ไฮไลท์ของที่ผมได้มาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตั้งใจว่าจะมาไหว้ที่องค์พญานาคองค์ดำที่ วัดภูยอดรวยแห่งนี้นะครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าใครจะมานะครับ search ในเว็บแผนที่ก็สามารถมาถึงได้แต่ว่าแนะนำเป็นรถคันใหญ่นิดนึงครับถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยอาจจะทางอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับเหมือนกับพรที่ผมได้ขอเมื่อกี้กับองค์พญานาคองค์ดำไปนะครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปมูที่ไหนนะครับสายมูไม่ควรพลาดหรือสายพระเครื่องนะครับ ผม HappyBangpu นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ